สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มาจัดชุดเซตนะคะ เป็น EP ที่ 401 หรือ 401 นะคะ 1 เซตจะมี 4 กระถางนะคะ ราคา 180 บาท รวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ เซตวันนี้ก็จะแถมตัว ออสโมโคส1ถุง สตาร์เกิลจี1ถุงนะคะ 4 กระถางแถม 2 นะคะ 180 บาท รวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ แจ้งนะคะสำหรับลูกค้าท่านใหม่เลยที่เข้ามาเนาะ มาเห็นแล้วอยากสั่งซื้อนะคะ ต้องทำความเข้าใจก่อน ไม้จัดเซตก็คือปุ๊กก็จะแจ้งเลยว่าเป็นไม้กระถาง 4 นิ้วแบบนี้นะคะ 4 นิ้วแบบนี้เนาะเพราะมีบาง EP ที่ก่อนหน้านี้คือท้ายคลิปปูพาไปดูต้นแม่ที่ปูเลี้ยงนอกตู้นะคะ ตัวต้นแม่นั่นคือพาไปชมเฉยๆนะคะ เพราะว่าบางเซตมันจะมีตัวที่อยู่นอกตู้บ้าง ก็จะให้ดูว่าโตมาหน้าตาเป็นแบบไหนอยู่นอกตู้เป็นแบบไหนนะคะ ไม่ได้ส่งแบบกระถางใหญ่ให้เนาะส่งเป็นไม้กระถาง4นิ้วไปให้นะคะเผื่อท่านไหนเข้าใจผิดเนาะ เข้าใจผิด เผื่อไม้ไปถึงมันก็จะไม่ตรงปกนะคะ ตัวตรงปกก็คือจะอยู่ในชุดนี้ ชุด4กระถางที่ปูแจ้งรายละเอียดของแต่ละชุดที่1ชุดที่2ไปนะคะ ไม่ใช่กระถาง8นิ้ว12นิ้วที่ปูพาไปชมนอกตู้เนาะ แต่ลูกค้าเก่าส่วนมากเลยก็คือ ก็จะเข้าใจเนาะว่าสั่งชุดที่2ก็จะได้หน้าไม้ตามนี้เลยนะคะ แต่บางท่านโทรมาสั่งชุดขอโทษค่ะ สั่งชุดที่2มันขายไปแล้วแต่มันมีสำรองแบบเนี้ย ส่วนมากปูก็จะแจ้งท่านที่ add ไลน์เข้ามาเนาะปูจะได้ถ่ายตัวสำรองให้ดูนะคะ แต่ท่านที่ไม่มีไลน์ add ไลน์ไม่เป็นหรือโทรมาถ้าอยากได้ก็คือมันหมด ปูก็ไม่อยากบอกว่ามันมีสำรองเนาะเผื่อบางท่านไม่ได้เห็นหน้าไม้นะคะ เผื่อได้ของไปก็ไม่ทำไมไม่เหมือนชุดที่สั่งไปนะคะ อันนั้นคือตัวสำรองนะคะ แต่ท่านไหน ต้องทำความเข้าใจก่อน ก็คือเนี่ยชุดที่1ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ไม้นอกตู้ที่พาไปชมเป็นตัวอย่างต้นแม่นะคะเนาะทำความเข้าใจกับลูกค้าท่านใหม่ที่ผ่านเข้ามานะคะ4แถม2ก็คือไม้จะอยู่ในกระถาง4นิ้ว4กระถางนะคะ ตัวแถมก็จะเป็นออสโมโคสกับสตาร์เกิลจีนะคะ การความผิดพลาดเนาะก็คืออ่านรายละเอียดหรือฟังตั้งแต่เปิดคลิปไปเลยนะคะ ปูลงคลิปวันที่ 4 พฤษภานะคะ จะเป็นรอบจัดส่งอีกทีวันอังคารที่ 4 5 วันที่ 6 นะคะ เบอร์ปูที่ขึ้นให้สามารถโทรหรือ add ไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ หรือท่านไหนสะดวกสแกน QR code ก็สามารถสแกนข้างล่างซ้ายมือ เข้ามาสอบถามหรือสั่งซื้อกับปูได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของแต่ละเซตกันเนาะ เซตที่1นะคะ กระถางที่1ตัวนี้จะเป็นซับพนม โตเต็มที่จะกัดออกเป็นสีชมพูนะคะ เป็นไม้ใบแข็งก้านแข็งเลย ซับพนมนะคะเนี่ยกระถาง4นิ้วคือล้นๆและ1นะคะ2ตัวนี้จะเป็นกรุงเทพนะคะ กรุงเทพมหานคร โตมาเนี่ยเขาก็จะหน้าเข้มออกเป็นแดงเข้มๆนะคะ กรุงเทพนะคะ2 เซตวันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะก็จะมี2ต้นบ้าง1ต้นบ้างหรือบางอันก็เป็นฟอร์มกอให้นะคะ3ตัวนี้จะเป็นเบญจรงค์น้ำทองนะคะใหญ่1เล็ก1แต่ด่างสวยทั้งคู่เลยนี่ เบญจรงค์น้ำทองนะคะ3 4ตัวนี้จะเป็นแววมายุรา2ต้นในกระถางเช่นกันตัวนี้ตัวเต็มที่จะกัดออกเป็นสีชมพูนะคะ นี่ ท้ายคลิปก็เดี๋ยวพาไปดูนะคะพาไปดูท้ายคลิปแล้วไม่ใช่ต้นในท้ายคลิปที่จะส่งให้นะคะเป็นตัวพวกนี้ที่หน้าคลิปนะคะ4นะคะเป็นแววมายุราเซตที่1นะคะเซตต่อไปเซตที่2นะคะกระถางที่1จะเป็นเหลืองวันจันทร์นี่ เหลืองวันจันทร์นะคะเป็นไม้เหลือง แล้วก็มีจุดแดงทั่วใบวันจันทร์นะคะ1ส่วน2ตัวนี้จะเป็นลูกไม้ชิ้นผ่านะคะเนี่ยด่างสวยๆเลยด่างทุกใบ โตมาแล้วสวยมากนะคะไม้ตัวนี้เป็นลูกไม้เลยเป็นลูกไม้เพราะว่าไม่ตั้งชื่อนะคะเพราะว่าก็ปล่อยไปเยอะแล้วเหมือนกันนี่นะคะลูกไม้ชิ้นผ่านะคะด่างสวยๆเลย2 3มหาเศรษฐีมี2ต้นในกระถางนะคะนี่ มหาเศรษฐีนะคะแต่ก่อนก็แลมากๆนะคะสำหรับราคาตัวมหาเศรษฐีเนี่ยนี่นะคะ2ต้นในกระถางนะคะ3 4ตุลาการเป็นไม้ ทรงใบพัดเนาะนี่ วันส่งบางใบถ้าล่างๆสุดปูก็จะดึงออกให้เนาะนี่นะคะเพราะว่าไปถึงมันก็เหลืองอยู่ดี เป็นไม้ทรงใบพัดสีแดงถ้าโตเต็มที่หน้าเข้มแล้วก็มีเปิดสีดำแบบนี้นะคะสวยเป็นไม้ใบแข็งก้านแข็งเลยนะคะตุลาการเซตที่2นะคะ เซตต่อไปเซตที่3นะคะ1ตัวนี้จะเป็น1ตะวันพันดาวเดี๋ยวปูขึ้นต้นแม่ให้ดูเนาะนี่นะคะโตเต็มที่คือได้หน้านี้เลยนี่นะคะ1ตะวันพันดาวนะคะ1เป็นไม้สีสันสดใสตัวนี้2อุสามณี นี่แม่1ลูก1โตเต็มที่เขาจะกัดเป็นสีแดงนะคะแล้วก็จะใบยาวกว่านี้ นี่นะคะ อุสามณี3กระบี่ในร้อยนะคะมี2ต้นในกระถางนะคะด่างนี่2ต้นในกระถางเลย4พิษณุโลกใบกลมก็มี2ต้นในกระถางเช่นกันเนี่ยโตมาเต็มที่หน้าเขาจะเข้มแบบนี้ นี่นะคะจะค่อยๆเข้มไป ใบกลม แล้วก็ใบแข็งก้านแข็งนะคะ2ต้นเซตที่3นะคะ เซตต่อไปเซตที่4นะคะกระถางที่1ตัวนี้จะเป็นพรพุทธะเป็นไม้เหลืองนี่นะคะโตเต็มที่เขาจะกัดพื้นออกชมพูเข้ามานี่นะคะพรพุทธะนะคะ1 2อสงไขยเริ่มกัดพื้นชมพูมาแล้วนะคะแต่ป้ายทุกใบเลย อสงไขยนะคะ2 3มีนาคมมี2ต้นในกระถางนะคะตับเดือนนี่มีนาคมนะคะ2ต้นในกระถาง 3ศิลาหุ้มทองหน้าจดทะเบียนนี่ศิลาหุ้มทองนะคะ เซตที่4นะคะเซตต่อไปเซตที่5เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูตัวนี้ นอกตู้ สวยเข้ม แล้วเหมือนมันจะสะท้อนแสงด้วยนะคะถ้าอยู่นอกตู้ตัวนี้จะเป็นหนุมานเผาลงกาอาจารย์เสริมเดี๋ยวใบนี้เอาออกให้นะคะเนี่ยสวยๆหน้าเข้มๆในตู้ปุ๊กก็ว่าเข้มแล้วนะไปเจอนอกตู้เข้มกว่านี้อีกนะคะหนุมานเผาลงกาอาจารย์เสริมนะคะ1 2กาญจนาโพทองมี2ต้นในกระถางนะคะกาญจนาโพทองนะคะ2 3พญาพานทองก็มี2ต้นในกระถางเป็นไม้เก่าอันนี้เป็นเซตไม้เก่านะคะ3 4ก็ไม้เก่าเป็นยักษ์กุเปรัน ใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่งเนี่ยหน้าเริ่มออกลวดลายแล้วนะคะยักษ์กุเปรันนะคะ เซตที่5นะคะ เซตต่อไปเซตที่6นะคะกระถางที่1ตัวนี้จะเป็น กอเกตเป็นตัวเจน1นะคะดูความด่างเขา ใบนี้ใบล่างสุดนะอาจจะช้ำนะคะเพราะมันด่างเนาะ เนี่ยใบนี้อาจจะช้ำนี่ ดูหลอดใหม่คือด่างสวยมาก1นะคะเมืองเกาะเกตเจน1 2ตัวนี้จะเป็นแหลมทองเป็นบอนกาบด่างตรงป้ายนะคะโตเต็มที่เนี่ยเขาจะกัดลวดลายกัดสีสวยมาก บอนกาบทรงถ้วยเนาะ2ต้นในกระถางนะคะ3พรสวงก็บอนกาบนะคะมี2ต้นในกระถางเป็นหน้าเปื่อๆแบบนี้ นี่นะคะ พรสวงนะคะ2ต้นในกระถาง4ตัวนี้จะเป็น มนลับแลมี2ต้นเหมือนกันหรือเปล่า เนี่ยมันออกเป็นโกแบบนี้ไม่2ก็3นะคะแต่ที่แน่ๆมันมี2ต้นแน่ๆอยู่แล้วนะคะ และล่างๆอาจจะมีเพิ่มมาอีกนะคะเป็นกอเลย เซตที่6นะคะ เซตต่อไปเซตที่7นะคะ1จะเป็นปีกมารเป็นไม้ใบหอกหน้าเข้มของที่สวนนะคะนี่ปีกมารนะคะเป็นทรงไม่สูง1 2อสงไขยนี่อันนี้พื้นชมพูมาแล้วแล้วก็ป้าย อสงไขยนะคะ2 3ปีกหง นี่ กำลังสวยเลยกัดหน้ากัดสีนี่นะคะปีกหงนะคะ3 4ลูกไม้ชิ้นผ่านี่ อันนี้ด่างเยอะมากนะคะอันนี้ใบใหม่ ก็จะสลับกันก็ไม่เชิงว่าเผือกนะยังมีเขียวๆมานะคะนี่4นะคะเซตที่7นะคะเซตต่อไปเซตที่8ทรงใบคล้ายๆกันเลย1เป็นซับพนมนี่เริ่มกัดละ ซับพนมนะคะ1 2ตัวนี้เป็นไม้กัดสี เขาจะกัด คล้ายๆกับฮกหลงขาวอะค่ะมี2ต้นในกระถางเป็นเทพอมฤต ถ้าได้กัด สุดๆทั้งหมดก็จะสวยมากนะคะจะออกเป็นขาวนี่2ต้นในกระถาง3วิษณุกรรมประสิทธิ์ก็ใหญ่1เอาต้นลูกไม่นับแล้วกันเนี่ยกำลังแทง นี่นะคะโตมาเต็มที่สวยเทพไม่ใช่วิษณุกรรมประสิทธิ์นะคะ3ส่วน4วิจิตรจินดาเป็นไม้ป้ายนี่สวยๆเลย วิจิตรจินดานะคะ เซตที่8นะคะเซตต่อไปเซตที่9นะคะ1กำเนิดทรัพย์กำเนิดเงินกำเนิดทองนะคะนี่2เศรษฐี ค้อนแก่นมี2ต้นในกระถางนี่ อึบอึบ3ยุทธหัตถีก็2ต้นในกระถางเป็นไม้เก่าเนี่ยเริ่มชมพูมาแล้วนะคะเริ่มกัดพื้นชมพูละ2ต้นในกระถางนะคะ3 4หนุมานขัดสมาธิก็2ต้นในกระถางนะคะ2ต้นในกระถาง เซตที่9นะคะ เซตต่อไปเซตที่10สวยมาก กระถางที่1งามวงวานมี2ต้นในกระถางนะคะนี่เริ่มเปิดด่างมาอย่างนี้ งามวงวานนะคะด่างใบกลมเนาะ1 2ผาซ่อนแก้วดูหน้าหวานๆสวยๆเลย ผาซ่อนแก้วนะคะ3สีดาหุ้มทองหน้าจดทะเบียน นี่4เดือนมิถุนายนตับเดือนก็จะเป็นกลมแบบนี้นะคะ เซตที่10นะคะเซตต่อไปเซตที่11โอ้โหเป็น ฟอร์มสองต้นขึ้นทั้งหมดเลย1กาญจนาโพทองก็มีประมาณ3ต้นเป็นกอแบบนี้เลยนะคะกาญจนาโพทองนะคะ1 2โฉมปานก็3ต้นนะคะเป็นกอเลยใครไปใครได้เลยนะคะ3หนุมานขัดสมาธิ2ต้น เดี๋ยวหน้าเขาก็จะออกเนาะ4สบายนางฟ้าก็2ต้นนะคะพื้นแดงขอบเขียวนะคะโตเต็มที่นี่ เซตที่11นะคะเซตต่อไปเซตที่12เซตสุดท้ายนะคะ1ปีกมาร ไม้ใบหอกหน้าเข้มนะคะ1 2อุสามณี2ต้นในกระถางโตมากัดสีสวยยิ่งเป็นกอยิ่งสวยนะคะ3มีนาคม2ต้นในกระถางนะคะตับเดือน นี่มีนาคมนะคะ2ต้น4 10 หมื่น ใบใหม่มาสวยมากนี่นะคะ10 หมื่นนะคะ เซตที่12นะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นแม่ ที่มีเป็นบางต้นเนาะที่ เขาเรียกว่าอะไรที่มีแบ่งในนี้นะคะอันนี้ต้นลูก เราไปดูตัวอย่างต้นแม่ข้างนอกกันนะคะ อันนี้จะเป็นนี่พอเป็นพรพุทธะนะคะเขาก็ยังคงความเหลืองนะคะ เพียงแต่เนี่ยแก่จัดๆมันจะมีสีชมพูเข้ามาแบบนี้ นี่นะคะ อันนี้คือกระถาง6ที่ปูไว้นอกตู้แล้วมีดอกนะคะ อันนี้คือพรพุทธะนะคะ เนี่ย ก็จะสวยแข็งแรง อันนี้ ไม่มีแบ่งเนาะแต่ตัวนี้จะเป็นงาวกวนอูสวยมาก ปูขุด เพราะว่ามันมีกระถางใหญ่กว่านี้แล้วเป็นกอสวย แต่อีกสักพักน่าจะได้รื้อเนาะเพราะว่ามันล้นแล้วสวยมาก แต่เนี้ยปูไปขุดนอกตู้มาที่ปูปลูกไว้กับดินนะคะ มาใส่กระถางทดแทนไว้กำลังสวยเลย แล้วมาดูตัวนี้ นี่นะคะ คือเผาลงกาอาจารย์เสริมนะคะ อยู่ข้างในตู้อ่ะ บางคนสำหรับปูอ่ะปูก็ว่ามันเข้มแล้วนะคะ แต่มาอยู่นอกตู้เนี่ย มันแดงเข้มแล้วใบแข็งนะคะ เนี่ย แล้วมันจะมีดำเปิดๆมาเนี่ยยิ่งใบใหม่ แล้วเวลามีแดดนะคะ เหมือนเขาเรียกว่าอะไร มันเรืองแสงอ่ะ บอกไม่ถูก อันนี้คือสำหรับปูความคิดปูนะ แต่ว่ามันสวยนี่ อันนี้มีนี่อีกเป็นกระถาง6อันนี้ตอนเอาออกมาใหม่ๆ นะอันนี้ออกมาได้สัก นะช่วงอันนี้ใบล่างๆยังไม่ได้เด็ดออก อันนี้น่าจะได้3 อาทิตย์นะคะ เนี่ย ก็คือยังไม่เจิดจรัสเท่าตัวนี้นะคะ เนี่ย อันนี้เป็นหลักเป็น น่าจะ2 เดือน3 เดือนแล้วแหละตัวเนี้ยนี่ อันนี้เหนือดวง ยุบแล้วขึ้น อันนี้หลวงปู่หินไม่ได้มีแบ่งแหละ แต่ตัวเนี้ยซับพนมปัวออกมาน่าจะเท่ากับ น่าจะ3 อาทิตย์เท่ากับ เผาลงกากระถาง6นั้นนะคะ อันนี้จะเป็นซับพนม เดี๋ยวรอก่อน รอให้เขาเจิดจรัสก่อนนะคะเนี่ยก็อยู่ในกระถาง8เดี๋ยว ช่วงนี้ฝนตกนะคะหญ้าก็จะขึ้นดีหน่อย นี่เอาอันนี้ นี่ก็จะเป็น ตัวนี้ตะกี้มีเนาะตัวนี้จะเป็นอะไรนะ สบายนางฟ้านี่ นี่นะคะ ส่วนตัวนี้ไม่ได้มีแบ่ง แต่ตัวนี้สวยมาก นารีบุรพานะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็น เนี่ยปีกหงส์ นี่ ที่มีแบ่งๆก็จะมีประมาณนี้นะคะ สำหรับวันนี้ปุ๊กก็มีชุดเซตนะคะ มาแบ่งปันประมาณนี้เนาะ แจ้งอีกทีก็คือ นอกตู้พวกนี้พามาชมเฉยๆนะคะ ไม่ได้ขายเนาะขายก็คือจะเป็นไม้จัดชุด1 2 3ในตู้ตะกี้นะคะทำความเข้าใจกับลูกค้าใหม่เนาะสำหรับวันนี้ปูก็มีชุดเซตนะคะ มาแบ่งปัน 12 เซต ปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้เพจ และช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ